สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวชุมชนตำบลคลองน้อยกันค่ะ ที่นี่คือศูนย์ฝึกลิงเพื่อการเกษตรของตำบลคลองน้อยนะคะ นี่ค่ะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านของน้องลิงนะคะ ตอนนี้ที่นี่จะมีลิงประมาณ 40 กว่าชีวิตนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ตัวเล็กกระจิ๋วริ้วเป็นจนขนาดกลางวัยทำงาน แล้วก็ในส่วนของวัยชราปลดระวางเลยนะคะนี่ค่ะ ที่เราเห็นกันอยู่ที่มันเป็นล้อรถก็จะเป็นบ้านของน้องลิงนะคะนี่ค่ะ ทีนี้จะเป็นศูนย์ฝึกลิงสำหรับทำการเกษตรก็คือปั่นมะพร้าวลงมาจากต้นนะคะ ที่นี่ต้นมะพร้าวเราจะค่อนข้างสูงนะคะ ลิงก็จึง เป็นปัจจัยหลักที่ช่วยให้ชาวในบางของเราเนี่ยนะคะสอยมะพร้าวลงมาง่ายขึ้นนะคะนี่ค่ะก็ พี่ที่ดูแลศูนย์ที่นี่ก็คือพี่นิรันดร์วงศ์วานิชนะคะ พี่เขาก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการฝึกลิงนะคะ ตั้งแต่ขึ้นมะพร้าวไม่เป็นไปจนสามารถทำงานได้เลยนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นขั้นตอนการฝึกนะคะ ขั้นตอนการฝึกหลักๆ ก็จะมีอยู่ 4 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ก็จะมีขึ้นราวปัน แล้วก็ในการสอนในเรื่องของการขึ้นต้นจริงแบบนี้นะคะนี่ค่ะ คนฝึกเราก็จะทุ่มเทมากเลยนะคะ ก็ต้องขึ้นไปวางรอกผูกรอกเองนะคะ เพื่อที่จะชักรอก ปั่นทลายมะพร้าวเพื่อจะให้ลิง ได้ปั่นกับต้นจริงๆนะคะนี่ค่ะก็คือมันเป็นงานที่อาศัยความใจรักและก็รักจริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถทำได้เนี่ยนะคะนี่ค่ะลิงตัวนี้ก็ชื่อน้องไข่ดาวค่ะ เขาก็มีความสามารถนะคะเฉลียวฉลาดค่ะเรียนรู้แล้วก็ที่สำคัญนะคะเข้ากับคนได้นะคะ ก็มีแขกเข้ามาเยี่ยมชมยังศูนย์ฝึกลิงนี่เป็นจำนวนมากนะคะ ไม่ใช่ลิงทุกตัวนะคะ ที่จะสามารถอยู่กับคนเยอะๆเวลามีคนมานั่งเชียร์มานั่งมอง ไม่ใช่ทุกตัวนะคะที่จะชอบแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ก็เรียนรู้ในส่วนขั้นตอนการผูกเชือกปลดเชือกต่างๆนะคะ กระบวนการก็จะค่อนข้างมีหลากหลายนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่ศูนย์ฝึกลิงของตำบลคลองน้องได้เลยนะคะ